ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับอู่ สงวนศักดิ์นะครับ วันนี้เรามาส่งมอบรถให้กับลูกค้านะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ คันนี้เป็นเครื่องนะครับอ่าเป็นรถตัวรถรุ่นฮีโน่ เครื่อง เจ โอ แปด ซี สองร้อยหกสิบ เทอร์โบนะครับสองร้อยหกสิบแรงเทอร์โบปั๊มสายนะครับ ราคาคันนี้จบที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับ ราคาจบที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับ ใครสนใจสเปคนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวกำลังเดินหน้าพอดีหลบหลบครับเพราะเรามาถ่ายถนนนะ เป็นของหลวงครับ นี่ครับชุดหน้าก็จะแปลงแค่ชุดบนนะครับ แล้วใส่บังฝุ่นหน้าครับผมทำตามลูกค้าสั่งนะครับ ขออภัยจริงๆครับอาจจะผิดกฎหมายนะครับแต่ผมทำตามลูกค้าสั่งนะครับ มีบังฝุ่นหน้ากลางหลังเต็มนะครับกระจก เรียงเต็มนะครับ นี่ครับไฟหลังคาสี่ชั้นนะครับไฟหลังคาสี่ชั้น แปลงหน้าชุดบนนะครับ ราคาจบที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับ สีคันนี้ก็สวยงามครับไม่เข้มเกินไม่อ่อนเกินครับ เป็น กระทะหกน็อตนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูกระบะครับกระบะสาย อ่าแบกแล้วกันครับเรียกกันง่ายๆตึ๊บเลยครับ ระแนงไม้สามไม้นะครับเสาเก้าสิบห้านะครับ บังโกลหลังเป็นเลนนะครับ ท่อสามปากนะครับ ราวข้างยึดคัสซีกันแบตนะครับใส่ให้เรียบร้อย นี่ครับ เดี๋ยวมาดูแบบมุมกว้างก่อนแล้วกันครับ บังฝุ่นหลังสามแผ่นนะครับ แต่เป็นบังฝุ่นเต็มนะครับ ไฟท้ายยึดคัสซี ฝาท้ายปิดตายนะครับ นี่ครับ ก็ถามว่ายื่นเยอะไหมครับ เนี่ยครับ ประมาณเนี่ยครับ ก็ถือว่าส่วนน้อยครับ น้อย น้อยอยู่ครับ ลวดลายออกแบบให้สวยงามครับ นี่ครับ คันนี้ลูกค้าสั่งแบบนี้สองคันนะครับ ทำเหมือนกันเป๊ะเลยครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมด นี่ครับ อีกคันกำลังดำเนินการนะครับ แคปเลตนี่ครับ ฝาข้างมีเนียมนะครับ เพลาดันท้ายใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ร้อนมากครับอากาศ เทิดหายใจแรงเข้าไปในกล้องก็ขออภัยจริงๆครับ นี่ครับ เอาออกได้แป๊บเดียว นี่ครับ เดี๋ยวมาดูชุดหน้าเต็มๆครับ อ่ะ ถือผมถือนิ่งๆแล้ว ชุดหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวไฟ อ่า เดี๋ยวผมจะบอกครับ บางท่านบอกว่าแปลงหน้าชุดบน มันไม่มีไฟเลี้ยว นี่ครับ ผมเอาแก้มของตัววิกเตอร์มาใส่เลยครับ มีไหมครับไฟเลี้ยว เรียบร้อย ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แต่ธรรมดาถ้าเกิดผมแปลงเป็นแก้มของของเขาไม่มีไฟเลี้ยว ผมก็แปลงให้ให้ให้เรียบร้อย เดี๋ยวนี้ต้องกลับไปเช็คนะครับ เดี๋ยวนี้ต้องกลับไปเช็คไฟเลี้ยวฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ข้างนี้มีติดให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวถ้าแยงทางซ้ายดูครับ ออกนู่น ออกนู่น นี่ครับ ยกดัมให้ดูครับ เพ้นนะครับ เพ้นเรียบร้อย ครับสีครับสีสีดำสีดำเงานะครับ ถอยหลังเลย เจมส์ถอยเลย ถอยหลังถอยหลังก่อน รถมานะครับ มันไม่ใช่ถนนส่วนบุคคลเนาะ รถก็สัญจรไปมาครับ อ่ะเดี๋ยวมาชมกันอีกรอบครับรอบๆอ่ะแล้วเดี๋ยวผมให้ดูภายในครับ แอร์เย็นเพลงเพราะครับ ภายในก็เดิมๆเลยครับ ฮะ นี่ครับ คันนี้มีติดเครื่องเล่นต่างหากนะครับ มีติดเครื่องเล่นต่างหากนะครับ นี่ครับ แต่ลมลั่นๆครับ นี่ครับ ใครชอบแบบไหนสไตล์ไหนติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็ก่อนอื่นขอฝากติดตามนะครับ ผลงานอู่สงวนศักดิ์ได้ในช่องทางเพจนะครับ อู่สงวนศักดิ์อ่าเพจ Facebook นะครับ พิมพ์ว่าอู่สงวนศักดิ์นะครับเพจแล้วก็ช่อง YouTube นะครับ เป็นอ่าอู่สงวนศักดิ์นะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม แปด สาม สาม เก้า เจ็ด นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับครับ สวัสดีครับ